สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิว กาวร้อนนะครับ ซื้อมาจาก เซเว่นนะครับ ยี่ห้อตามนี้นะครับ ของแฮงก้านะครับ กาวร้อน กาวติดสารพัดประโยชน์นะครับนะ ก็สามารถติดได้ตามนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาติดในส่วนของ โต๊ะนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ว่าจะสามารถติดได้ไหมนะครับ และจะคงทนคงอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดกันดูได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พอได้มานะครับ ก็ แกะออกนะครับ มีสติกเกอร์ข้างหลังนี้ครับ แกะออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีวิธีการใช้งานด้วยนะครับ อ่านข้างหลังนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็คำเตือน มีคำเตือนนะครับ วิธี การใช้งานนะครับนะรายละเอียดต่างๆนะครับ พอได้มานะครับ ให้ทำการตัดนะครับ ตัดออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัด เอากรรไกรตัดออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆ หยอดลงไปทีละ นิดนะครับนะ ตามรอยที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เราต้องการต่อนะครับ กาวร้อนนะครับ อย่าให้โดนมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆวาง ค่อยๆวางลงไปนะครับ ให้ตรงให้มันพอดีกับ รอยเดิมนะครับ ที่มันหักนะครับ หรือรอยต่อนะครับ กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาสักประมาณ10 วินาทีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าอยากให้ชัวร์นะครับ เราก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หยอดเข้าไปตามรอยด้านข้างนี้นะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ อย่าให้โดนมือนะครับ พยายามอย่าให้โดนมือนะครับ ความคงทนนะครับ ก็โอเคนะครับ อยู่แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับนะยี่ห้อนะครับ ตามนี้นะครับแฮงก้านะครับนะสามารถซื้อได้ที่ ร้านสะดวกซื้อนะครับ 7-11 นะครับ ในราคา 35 บาทนะครับณตอนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ